โอ้ ลิซ่าเรียกคุณไป
Perfect. We have eight hours until tomorrow morning.
เวลาเหมาะ พอดีตั้งแต่วันนี้ถึง พรุ่งนี้เช้า
Enough time to make it to Minamoto Heavy Industries and back.
มีเวลาแปด ชั่วโมงเพียงพอสำหรับที่เราจะไปมาจิเซะอินดัสทรีแล้ว
These ladies have rented the whole club for tonight.
ผู้หญิงเหล่า นี้ เหมาร้านคืนนี้
There won't be anybody aside from us.
ช่วง ช่วงนี้ในไนท์คลับจะไม่มีใครนอกจากเรา เราต้องหา วิธีที่ทำให้พวก
We must find a way to make sure they forget everything that happened.
เขาลืมเรื่องคืนนี้ เอ่อ ปล่อยให้เขาสลบไปในช่องระบายอากาศไหมล่ะ โอ้โห โหดจัง โยนพวกเขาออกไปให้หมด ฉันทืบให้พวกเขาสลบเอง ออกกระทืบ ให้พวกเขาสลบอยู่ในน้ำหวานนั่น น้ำหวานไหนวะ น่าจะเป็นพวกเหล้าอะไรอย่างงี้ป่ะ น่าจะใช่
Of course,
แน่นอนการดูแลผู้หญิงล้วน
gentlemen should always look after ladies.
เป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษ
Leave it to me.
ไปเอาเครื่องดื่มมา กระทืบนี่น่าจะรุนแรงไปมั้ง เป็นผู้หญิงด้วยนะ โอเค เอามาให้แล้ว ทำดีมาก
Good job.
คุณไป เตรียมความพร้อมที่ชั้น
Go get ready in the basement.
ใต้ดิน ก่อน
We can reach Minamoto Heavy Industries underground levels directly from there.
เรา สามารถไปถึง ชั้นใต้ดินของคิเซะอินดัสทรีตระกูลมินาโมโตะโดยตรงจากตรงนั้น มีระเบิดอยู่ในหีบอุปกรณ์ห้องใต้ดิน
fifteen pounds of explosives left in the box in the basement.
สิบห้าปอนด์ เราจะเอาไปหมด
It should be enough to blow Kaguya's storage.
พอที่จะระเบิดแกนจัด เก็บของคาคุยะได้แล้ว โอเค ตอนนี้ภารกิจหลักเขาต้องการเลเวลหกสิบสามนะ มันก็คือผมแทบจะเล่นไปต่อไม่ได้ละ ผมก็ต้องไปฟาร์มเก็บเวลเองอะนะ โอเค เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนถ้ำในนี่เลยเว้ย นี่ท่อระบายน้ำเหรอเนี่ย
This is the plan.
นี่คือแผน เราปลอมตัวเป็นฝ่ายปฏิบัติงานของแปดเทพ
Pose as Hydra's execution
โอโรจิ
and access Minamoto Heavy Industries' inner district
เข้าไปในพื้นที่ ด้านในจิเซะอินดัสทรีต
sewers. Any questions?
ระกูลมินาโมโตะ ผ่านท่อระบายน้ำ แผนการเป็นแบบนี้ มีปัญหาอะไรอีกไหม เฮ้ย ลูกพี่
Aniki,
เรา
uh,
ไปจิเซะอินดัสทรี
why are we heading to Minamoto Heavy Industries?
ตระกูลมินาโมโตะทำ อะไร นั่นคือสำนักงานใหญ่ของมาเฟีย
That's the headquarters of...
นะ เราจะไปดูว่าเบื้อง
We're gonna find out what they're hiding, and while we're at it, we'll also blow up Kaguya.
หลัง เขามีอะไร ซ่อนอยู่ แปะไประเบิด คาคุยะ
They have to pay for all the wrong they've done.
พวกเขา ทำเรื่องผิด ก็ต้องชดใช้นี่ เรามีไม่กี่คนเองนะ
Way too risky to head right into the lion's den.
บุกเข้าไปที่เต็มไปด้วยภัยอันตราย
Without more people.
มันเสี่ยงเกินไปไหม อย่างมากก็ แค่สู้ออกมา
If you're too scared, stay and look after the girls.
ถ้าคุณกลัว จริงๆ อยู่ดูแลพวกผู้หญิงก็ได้ ฮะ
Huh.
ขำซะจริง ฉันเป็นคน
Do I look like someone who'd back down from a fight?
คน ถอยยามออกศึกเหรอ พวกเราไป ถอยยามออกศึก เออ ลูมินัสจบโตตกลงจะเป็นตัวนำโชคหรือตัวนำโชคร้ายดีเนี่ย โอเค พวกกบนี่มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ยังมีอีกไหมเนี่ย เรายืนนิ่งๆเลยก็ได้นะไอ้พวกนี้มันโอ้ไอ้ไอ้นี่ยืนนิ่งไม่ได้ งั้นก็ขอฟรีซไว้หน่อยละกัน ก็เป็นเป็ดไปซะเถอะ เออทำไมตามแต่เราเนี่ย โอเควางวงฮิวซะหน่อย ไอ้ระเบิดมัน โอเคมุมกล้องอาจจะดูหมุนๆไปมาเหมือนกัน ผมก็งงเหมือนกันนะครับผม ไม่ไม่ใช่งงสิมึน อย่าว่าแต่คุณผู้ชมมึนเลยผมก็มึนเหมือนกัน โอ้ เดี๋ยวเข้าลิฟต์อยู่ข้างหน้า
The elevator is
ขึ้นไปก่อนแล้วค่อยคุยกัน
Let's get up there.
โอเคก็รีบไปสิ ว่าแต่ลิฟต์อยู่ไหนเอ่ย โอเค เราปลอมตัวไหมก็ไม่ได้ปลอมตัวนี่ เออโชคดีจริงๆ
That was lucky.
เข้ามาอย่างราบ รื่น
We got in without a hitch.
นี่คือคลังสินค้าหรือเปล่า
A warehouse?
มันดูไม่สำคัญนักเลยนะ
Doesn't seem all that important.
เฮ้ย
Stop talking and start walking.
หยุด พูดเรื่องไร้สาระสักที รีบไปเถอะ
Solution heroes swarming all over this place.
ที่นี่คือ
If we stay,
คนของฝ่ายปฏิบัติงานเต็มไปหมดใช้เวลานานเกินไปเดี๋ยวพวกมันรู้ เราจะไปชั้นไหนอะ รุ่นพี่
Which level, Aniki?
ไม่เคยคิดเลยแต่
I haven't thought yet.
ชั้นที่สำคัญ
But the most important floor is definitely the top.
ที่สุด คือชั้น บนสุดแน่นอน ขึ้นไปดูกัน
Let's go up and see.
ไม่ได้ไม่ได้
No, no, no. It's gonna be more heavily guarded than anywhere else.
ที่นั่น เฝ้า พิทักษ์เข้มงวด ที่สุด
Let's follow the original plan and blow up Kaguya first.
เราไประเบิดคากุยะตามแผนเดิมก่อนดีกว่า ใช่ระเบิด แกนคากุยะก่อน
Yeah, yeah, definitely.
จากนั้นค่อยคิดว่าจะไปชั้น
Let's blow up Kaguya's core first.
บนสุดหรือไม่ เฮ้ ซากุไรนามิ เอิมเออ อุ๊ย ขอโทษทีนะครับผม โอเคซากุไรนามิเขาสงสัยเรา
You bastard!
ทำไมมาสาย
Sumimasen.
ขอฉันขอโทษด้วยครับนายท่าน
You really shouldn't be apologizing.
ขอโทษแล้วได้อะไรขึ้นมา
On the battlefield,
ถ้าอยู่สนามรบ
one can only apologize once.
ถึงมีโอกาสขอโทษ คำนี้ก็เป็นได้แค่คำพูด สุดท้ายของคุณ
That is speaking one's last word. You two,
พวกคุณสอง คน
take those boxes to Shinto
รีบย้ายหีบนั้น ไปในที่วิถีวิถีแห่งเทพ
straight away. The rest of you,
คนที่เหลือตามฉันมา
follow me.
โอเค ตามซากุไร โอ้หลังๆไม่ได้ฉากต่อสู้แฮะ แล้วก็มีเทคสีดำๆโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ผมก็อาจจะแปลได้ไม่หมดนะครับผม
You stay here to keep a record.
คุณ บันทึกที่ นี่
When the Execution Bureau arrives,
ทันที ที่คนของฝ่ายปฏิบัติ งานมาถึง
have them escort the rest of these boxes to Shinto.
ก็รีบให้ พวกเขาคุ้มกัน ส่งหีบที่เหลือไปที่วิถีแห่งเทพ
Me?
ฉัน
Uh,
เหรอ
okay.
โอเค รับทราบครับ
You punk.
ไอ้คนโง่ บัดซบ
Is that how you speak to your chief?
พูดกับเจ้าสำนักแบบนี้
Go take your punishment after we finish the task.
อยากรับโทษ เหรอ หลังงานเสร็จไปรับโทษเอง หลังหลังงานเสร็จไปรับโทษ
And you,
สำหรับคุณ
help carry those boxes right now.
รีบเข้าทีมย้าย หีบตอนนี้ โอ้โห เจ๊ เจ๊โหดมาก เจ๊แรงมาก
It's the first time the police department has come with a search warrant.
นี่เป็นครั้งแรก
They want to start trouble.
ที่กรม ตำรวจออกหมายค้นกับพวกเราใช่ไหม พวกเขาจะมาค้นเองเหรอ
Don't concern yourself with something so trivial as you say.
เรื่องเล็กๆแค่ นี้ ไม่ต้องกังวล สงครามระหว่างเรากับ ฝูงผีร้าย
Our war against the Devil Clan
จะทำให้รัฐสภากระวนกระวาย
has made the Diet uneasy, and this is the only way they have to show their concern.
พวกเขาทำได้แค่ แสดงความไม่พอใจด้วยวิธีนี้เท่านั้น
I know that it will be a real pain to relocate these files to Shinto,
ย้ายไฟเหล่านี้ ไปที่วิถีเทพ ยุ่งยากก็จริง แต่ปลอดภัย
but it's the safest thing to do.
แน่นอน
They won't have any way of knowing that the building has a hidden chamber.
พวกเขา คงนึกไม่ ถึงว่าตึกใหญ่ นี้ยัง มีเขตซ่อนอยู่
The only thing that still worries me
สิ่งเดียวที่ทำให้ฉันกระวนกระวาย ใจก็คือ
is God.
เทพ ยังไม่มีเบาะแสอะไร
We have no clue whatsoever.
เลย ต้องถาม
We must keep on looking for God's Blade
ต้องตามล่า โอโช
and the Dragon Lord.
และราชามังกรของฝูงผีร้ายต่อไป
News of the principal?
ข้อมูลจากครูใหญ่ล่ะ
An S-ranked hybrid
พันธุ์ผสมเลเวล S
whose extra skill is time zero.
ที่มีพลังวาจา เวลาเล
If he chooses to stay in the shadows,
ถ้ามันสูญสิ้นไป
no one on earth will be able to track him down.
ก็จะ ไม่มีใครติดตาม ได้
Why are you stalling?
คุณมาทำอะไรที่นี่
I told you to take the files to Shinto.
ทำไม ไม่ส่งไฟล์ ไปที่ วิถีเทพ
Get moving!
รีบทำตอนนี้เร็ว โอ้มันใช้เราเหมือนคนใช้เลยฮะ นี่จำเราไม่ได้จริงๆเลย โห ต้องไปไหนเนี่ย ไปที่ลิฟต์ลิฟต์ ลิฟต์อยู่ตรงไหนเอ่ย ลิฟต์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  โอ้ ธนาคาร โอเคเราต้องขนของตรงนี้ใช่ไหมน่าใช่มั้ง ใช่เหรอเดินตรงไปเลยเหรอ โอเควางลงแล้วมันก็หายไปงงดีให้ ตรงนี้ที่ไหนเอ่ย
Where's Luminous?
ลุมนัทล่ะถูกทิ้งแล้วเหรอ
Did he get held up? Well, no worries.
ไม่เป็นไร
With the way he looks, I'm sure he'll be safe.
เขาปลอดภัยมากเราตรวจสอบ
Let's investigate while we wait for him.
ไปรอเขา ไปดีกว่า เมื่อกี้ฉันตรวจสอบสถานที่แห่งนี้
I just had a look around.
แล้ว
Except for the mural.
ไม่มีอะไรเลยนอกจาก ภาพฝาผนัง
Johan Chu, you're the expert on this.
โจฮันชู
Can you figure out what they're about?
คุณรู้ด้านนี้ดีรู้อะไรออกไหม ดูอะไรออกไหม โอเคเราต้องตามโจฮันชูไปนะ ไปดูฝาผนังเหรอ น่าจะ ใช่
These murals resemble the ones in Dunhuang, probably about two thousand years old.
วิธีการและศิลปะภาพฝาผนังเหล่านี้ใกล้เคียงกับถ้ำมั่ว ถ้ำมั่วเกา น่าจะมีประวัติเกือบ สองพัน ปีแล้ว ฉันไม่สนใจศิลปะหรอก
I'm not interested in an artistic appraisal.
แต่ทำไมแปดเทพโอโรจิ
But why do you think they are so important to Hydra?
จึงให้ความ สำคัญกับพวกภาพ เหล่านี้มาก จน กระทั่งสร้างเขตซ่อนเร้น
To the point that they've been stored in a special hiding place?
มาจัดเก็บ ฉันคิดว่า
I think they're telling us
ในหัวของแปดเทพโอโร จิ
the real history according to Hydra.
ภาพฝาผนังเหล่านี้เป็นประวัติศาสตร์ที่แท้จริง บนภาพคือราชาทมิฬกับ
Mural.
โฮวาอิโตะ
It's the Dark King.
คิงกุ คุณยังดูอะไร ออก อีกไหม
And the Light King.
ฮะ
What else is there?
I can only try to decipher a small part of it.
แค่ลองตีความ ส่วนเล็กๆออกได้ เท่านั้น
These murals contain a lot of dragon history that we've never heard of.
ภาพฝา ผนังมีประวัติมังกร ที่เกินกว่าเราจะเข้าใจ แปดเทพโอโรจิ
Hydra knows the value of the murals. That's why they're hiding them here.
รู้ คุณค่าของสิ่งเหล่านี้ ดี
They've never informed the college about them.
จึงซ่อน ภาพฝาผนังไว้ที่นี่ ไม่เคยประกาศให้อะคาเดมี่ทราบ
Have you got a camera?
เอากล้องมาด้วยหรือเปล่า
These murals are extremely valuable.
ภาพฝา ผนังเหล่านี้มีค่า มาก
Even an image of them might be very helpful to our research.
แม้แต่ ภาพถ่าย ก็มีค่าด้านการวิจัยมาก อืม โอเค เข้าสู่โหมดถ่ายรูป โอเค เราต้องถ่าย โอเค มันบังคับถ่ายเลยฮะ โอ้ว้าว ขาวกระดำ โอเค เราถ่ายติดเราไปด้วยแล้วเนี่ย โอเค ถ่ายก็ถ่าย โอเค เรียบร้อย
Look at this.
ดูนี่
What is...
จักรพรรดิคืออะไร
Emperor?
คุณเคย ได้ยินไหม
Ever heard of him?
According to these murals, the Emperor is a super hybrid who can ignore the limit of the blood threshold.
ตามอรรถาธิ บายของภาพ ฝาผนัง จักรพรรดิเป็นซุปเปอร์พันธุ์ผสมที่สามารถข้ามข่ายจำกัดเลือดวิกฤตได้
The Emperor has the potential to be as powerful as the Dragon Lord.
จักรพรรดิมี ศักยภาพที่เปรียบราชา มังกรได้
From the moment of his birth, he is destined to be the leader of Hydra.
เกิดมาเป็น ผู้นำแปดเทพโอโร จิ แม้แต่พวกผู้ใหญ่ก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งเขา
The young clan chief.
เขาเป็นเจ้า นายตระกูลที่มีอายุน้อย คำ พูดแบบนี้
Well, let's see.
ทำให้ คุณนึกถึง
Does anybody who you know spring to mind when you think about it?
ใครบางคนไหม
It's Geo Shilo!
เต่าบกใช่ไหม
His underlings call him the Young Chief.
รุ่นน้องของ เขา เรียกเขาว่า นายน้อย เลวร้ายจริง
Unbelievable.
อะไรที่ข้าม
Anyone who crosses the blood threshold becomes a death servitor.
ค่าย กล จำกัดเลือดวิกฤตแล้วก็จะกลายเป็นทูตมรณะ
Light and King are hidden in the Emperor character.
คำว่าจักรพรรดิถูกแยกออกแล้วเป็นคำอะไร
The light.
โฮวาอิโตะ คิงกุ จะบ้าตาย
These guys are the descendants of the Light King.
ไอ้พวก ญี่ปุ่นเป็นสาย เลือด โฮวาอิโตะ คิงกุ ภาพ ฝาผนังชุดนี้
This series of murals is named The Real Life of the White Emperor.
ชื่อ ชาดกไวท์คิง
It tells the history of the Light King.
ซึ่งเล่าถึง ประวัติของโฮวาอิโตะ คิงกุ
The Light King has control over the spiritual element, a trait he passed to the Emperor.
โฮวาอิ โตะคิงกุ ได้ยึดกุม ธาตุจิตใจไว้ และจักรพรรดิได้สืบทอดพรสวรรค์นี้ ดังนั้นแม้ข้ามข่ายกล
So, even if the Emperor should happen to venture beyond the blood threshold,
จำกัดเลือดวิกฤต แล้ว แต่พรสวรรค์
he will never turn into a death servitor.
จิตใจ ยังสามารถปกป้องจักรพรรดิจากการตกเป็นทูตมรณะได้ เดี๋ยว ลิฟต์ดังขึ้นมีคนกำลังขึ้นมา
Elevator ding. Somebody is coming up. It must be that
น่าจะเป็นมังกรมนุษย์
humanoid dragon.
โจฮันชู
Johan finish taking pictures of the murals.
ถ่ายภาพฝาผนังที่เหลือให้ เสร็จ
We'll buy you some time.
เราจะยื้อเวลา ให้
This is way more important than blowing up Kakuya.
สิ่งที่ได้มาวันนี้มากกว่าการไประเบิดคาคุยะ เยอะเลย โอเค เราต้องสู้อีกแล้วใช่ไหม ต้องสู้อีกแล้วเหรอเนี่ย โอเค
He's coming.
เขามาแล้ว
Prepare yourselves.
เตรียมตัวให้พร้อม เอ๊ะ มินาโมโตะจิเซนี่นา
You sure got here fast, oh great superhero.
มาเร็วดีนะ ซุปเปอร์พันธุ์ผสม พวกคุณยังมีชีวิตอยู่ ดีมาก ซิซ่ากาตูโซ เจอกันอีกแล้ว
You won't be able to leave. The building's in lockdown.
ตึกใหญ่ถูกปิด ยอมแพ้หรือรอ
Are you going to surrender or fight and lose?
ให้ฉันโค่นล้มพวกนาย
If it's the latter, I can't guarantee that your lives will be spared.
ถ้าลงไม้ลงมือ กัน ฉันคงไม่สามารถรับรองความปลอดภัยของ เอช พี พวกคุณได้ ความปลอดภัยของ เอช พี
You were our backup.
คุณควรจะ เป็นกองกำลังเสริมของเรา
You left us to our own devices eight thousand meters under the sea!
แต่กลับทิ้งเรา ในที่ลึก แปดพัน กิโลเมตรใต้ทะเล
Emperor or not, you've made a mistake.
ช่าง จักรพรรดิอะไร ทำ ผิดก็ต้องรับโทษ
Now you must pay.
ใช่ ฉันเคยทำผิดมามากมาย แต่ตอนนี้ฉันจำเป็นต้องทำผิดต่อไป
More. We are at an impasse in terms of our belief
ความ เชื่อและจุดยืนของเรา
and position.
ต่าง
There is only one way out.
ต่างไม่ สามารถโน้มน้าวใจซึ่งกันและกัน หรือเหลือทางเลือกสุดท้ายเท่านั้น ฮะ ฮะ นี่เราต้องสู้กับมินาโมโตะจิเซะแล้วเนี่ย โอ้โห ในที่สุดเราก็ต้องสู้กันสินะ งั้นก็หยุดเวลาไปก่อนแล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห มีจุก มีจุก มีจุกด้วยว่ะ ไม่ ไอ้นี่ไม่ธรรมดาเว้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดาจริงๆ ปึ๊บ ระเบิดพลังซะหน่อย โอ้โห แทบไม่เข้า ระเบิด อืม โอ้โห กระเด็นรัวๆเลย อันนี้คือขนาดมีซีซ่ากับจวนชูมาช่วยแล้วนะ อืม ระเบิด นิดเดียวเองอะ กลายเป็นเป็ดซะ เฮ้ย ใช้ไม่ได้ เป็นเป็ดใช้ไม่ได้ อืม งั้นก็ อุ้ย ใช้ไม่ได้แฮะ โอเค งั้นก็ขอแค่กลางวงเวทก็พอ โอเค โอเค เข้ามาอยู่นี่ดิ โอ้ย ไม่ดีละ ก่อไป โอเค บอทไม่ได้เกาะแล้วเนี่ย จุก รักษาระยะห่าง โอเค เราเป็นตัวระยะไกลเราได้เปรียบตรงนี้นะครับผม โอเค วางวงเวท โอเค วับ ถอย โอเค โดดออกมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค หยุดเวลา หยุดเวลาใช้ได้ผลกับเขาไหมเนี่ย ไม่น่าได้ผลปะ โอเค จบ
You didn't really think the Almighty
ไม่นึกผล ว่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
dethroned like this,
จักรพรรดิผู้สูงส่งถูกดึงลงจากบัลลังก์
Mister Chiseigen, the great super hybrid!
มินาโมโตะจิเซะ ซูเปอร์ พันธุ์ผสม ออกไปก่อนค่อยคุย
Let's get out of here first.
Yes.
ใช่
Get rid of the lock and lead us to the main server room where Takuya is.
ปลดล็อก ด่านก่อน จากนั้น พาเราไปห้องเครื่องหลักของคาคุยะ
You won't be able to get in.
คุณไปที่นั่นไม่ ได้
I don't have permission to enter the main computer room.
ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าห้องเครื่องหลัก
Mister Tachibana has both the key and the
กุญแจและรหัสผ่านอยู่ในมือของคุณมาซามุเนะหมด
Then how can we get out of this damn place?
งั้น มีวิธีไหนที่ออกจากที่นี่
Tell me.
ได้ว่ามาเร็ว
The only way Is through the elevator shaft.
เดินผ่านปล่องลิฟต์เท่านั้น หลบ มีรอบจู่โจม ฮะ อะไรรอบจู่โจมอีกเหรอ นะ โอ้ อ๋อ โอ้ส่งไอ้พวกนี้มาเลยเหรอเนี่ย โอเค โอ้ตอนนี้ศัตรูมันเลเวล เลเวลหกสิบห้ากันแล้วนะเนี่ย เรายังเพิ่งเลเวลหกสิบสามนั่นเอง โอเค อู้ยจะโดน จะโดน จะโดน โอเค อุ้ยเดี๋ยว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 โอ้ตายได้ยังเนี่ย ตายได้แล้วมั้ง เป็นเป็ดหน่อย โอเค เลือดอยู่แค่นี้ โอเค ใกล้ตายละ โอเค ตายสักทีเถอะ ตายเถอะนะ โอเค เรียบร้อย โอ้ ยังไม่หมดสักทีเลยฮะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับใครชอบ part แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปละแบตจะหมดแล้ว เปิดโหมด frame rate สูงไว้ด้วยสิ โอเค บ๊ายบาย